เข้าทำบุญ นี่โครงการพันล้าน
นี่มาดูติดตามเสี่ยสุนว่าจะทำโครงการอะไรครับตรงนี้ <laughs> ดู
ผมหน้าวัด
นี่
เริ่มพัฒนาแล้ววัด
ฮะ
ป่า
บัดลูกตุนาหมดจ้ะ
พระอยู่หนึ่งองค์
โอ้พระ
<laughs>
โอ้
อันนี้ก็จะถม ตรงนี้ก็จะประสานกู้ภัยมาอยู่
นี่
ให้มาอยู่ตรงนี้ตรงนั้นก็จอดรถตรงนั้นก็จะเป็นที่พักกินข้าว ข้างในก็จะเข้าไปทำบุญ การเยอะ
<laughs> การ นี่
ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้
นี่
เป็นต้นไม้
นี่
ซ้ายขวาเราตรงกลางขายของ
นี่
ใครผ่านไปผ่านมาก็ จอดซื้อ ที่ขายของก็จะมีอาหารตามสั่งมีไก่ย่างข้าวโพดต้ม
นี่
กาแฟส้มตำลูกชิ้น
นี่
มีทุกอย่าง
เร็วๆนี้แม่นบ่
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้ครับนี่
หลังสงกรานต์น่าจะไม่ทัน
ทันไหมสงกรานต์ โอ้ อันนี้งบประมาณส่วนตัวใช่ไหม
ส่วนตัวฮะ
นี่ส่วนตัวล้วนๆครับ
เขาบอกอะไรใจมันรัก
นี่ <laughs> มาอุดหนุนกันได้นะครับสายประโคนชัยบ้านกรวดครับนี่
คนไทย
ถ้าใครหามาเจอบอกว่าปลาซุนอยู่ตรงไหนนี่
เป็นไง ไอ้เส้นนี้ผิดหูผิดตาไปเยอะไหม <laughs>
<laughs>
เยอะมาอยู่ไม่ถึงปีครับปีกว่าๆ
นี่ นี่
ในตรงนี้จัดเลยครับ
จัดเลยนี่นี่ นี่ เดี๋ยวมาติดตามชมว่าตรงนี้เสี่ยสุนจะให้ เป็นที่ของใครครับมาผมจะให้ดาวไปเรื่อยๆนี่ แกมีโครงการไว้เยอะแล้ว
เชื่อมือโกดังกันเนาะ โกดังอันอาบอลจอน
เห็นไหมลุงน้องเพียบครับตอนนี้โอ้
ที่ตนุกรงโสคือ
โหก็เมียนบอสนี่ นี่มาดูมาเซียนี่ดูแต่งตัวก็รู้ นี่ ใจรักนี่รักหมดเลยดูอ่ะ
ใจรักหมด
นี่ ถ้าแกไม่ถมก็อยู่มันอย่างงี้เลยเนาะ
ต้อง ไม่มีความเจริญหรอกถ้าเราไม่ทำ
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่
เราต้อง
นี่
คิดแล้วทำ
นี่นี่
อย่าไปกลัวอะไร
นี่
เดี๋ยวเขาว่าทำไมทำตบที่หน้าวัดหน้าอะไรใครว่าก็ว่าไป
นี่ นี่ครับ
คือเราทำความเจริญ
นี่มาดูอันนี้มาดูเสี่ยสุนอธิบายครับนี่อันนี้เนี่ยครับ
เราทำความเจริญ
นี่
ส่วนตรงนั้นเราทำก็เดี๋ยว เรามี ค่าน้ำค่าไฟให้ทางวัด
โอเคนี่นี่นี่
เพราะว่าวัด ยังไม่เจริญยังขาดทุนทรัพย์อยู่
โอเค นี่
เราก็จะประคองให้วัดนี้อยู่ได้ โดยที่มีรายได้ตรงนี้ก็จะได้กันค่าน้ำค่าไฟ
นี่ครับ
ส่วนเรื่องดินผมนี่ผมเป็นคนรับผิดชอบหมด
นี่ ฟรีตลอดรายการนะครับ
ฟรีตลอดรายการ เดี๋ยวเราจะ ทำบุญปีละครั้งแล้วกัน อันนี้คิดเอาไว้นะ
เอายายเขมรมานั่งยายเขมร
เด็กแม่
ซีมตั้ง
FC แม่
ซีมตั้งแบบอีก
อันนี้เรา เดี๋ยวจะที่ จ้าปิ้ง
นี่จ่ายเป็นเลย
รุ่ย มาឆ្នាំเดี๋ยวจะน้องถือบน
นี่
มาឆ្នាំម្ដងได้បានតិចតួចไว้
นี่
បានយកតាងបងខាតិចខា ភ្លេងលោក
นี่ นี่ ตอนนี้พระเหลือองค์เดียวนะครับ
ก็เรา อันนี้เกิดวัดปรี
วัดป่า นี่
เอ้ค่อยๆพัฒนาไป
ครับ
อันนี้เริ่มคึกคักเฮ้ยเวีย นี่ตา วิชีใบบุญแค่ที่ละ เด้งเงียบหน่อย
เปลน เปลน
เล่น
เดี๋ยวไม่กี่เดือนตรงนี้จะเป็น ศูนย์รวมใจเนาะ
ศูนย์รวมหมด
โน่ศูนย์รวมหมดเลย ดูอ่ะ
การออกมาซื้อกับ
ครบที่เดียวเลยครบที่เดียวเลย
ข้าว กับข้าวเครื่องใช้เครื่องอะไรมีอยู่นี่หมด
นี่
แล้วใครมีไอ้พวก ผักที่ปลูกเองอ่ะ
นี่
เอามาส่งเดี๋ยวจะรับซื้อ
นี่ นี่
เอาขาย
นี่
พวกกล้วยพวกอะไรมี ละนิดละหน่อยเอามาฝากขาย
ตรงนี้จะเป็นตลาดย่อมๆ เป็นตลาดย่อมๆเลย
ยอมเลย
นี่ มีครบวงจรเลย
อาจารย์
นี่
จะไม่มีขยะสักชิ้น
นี่
เพราะว่าผมจะเดินเช็คตลอดเช้า
นี่
เห็นไหมร้านผมอ่ะเคยมีขยะนะร้านไม่มีหรอก
นี่นี่นี่ การันตีโดยเสียทุนเยอะครับอันนี้ เดี๋ยวมาติดตามชมตอนต่อไปว่าจะทำอะไรขึ้นอีกเนอะนี่
นั่นแหละคอยมาดูว่าอะไรจะขึ้นหน้า
อันนี้ไม่จบแค่นี้เนาะเมียโมเรื่อยๆติด
มาอีก
นี่
มันอยู่ในหัวแล้วเดี๋ยวทำเรื่อยๆ
นี่ <laughs> พัฒนาไกลนะขึ้นจะเจอหารถจุเลยมันแค่โม่
ตัวโล่งเลย
นี่
แจวเลย
โล่งเลยแจ๋วเลย
แจว
โอ้
พอมีแต่ป่า
นี่
ไม่มีใครมาอยู่กล้ามาอยู่ด้วยกลัวผีเยอะตรงนี้ <laughs>
<laughs> ตอนนี้พี่ไม่มีบ่
ผีไม่มีแล้วเอาเข้าวัดมาแล้ว อยู่คนละส่วนแล้วเข้าวัดเลย
<laughs> เดี๋ยวยุบนี่มันลุยเทกัลมาไงเนี่ย
โอ้รับมือไปตู
นี่
เจริญเลยยังไงเนาะ
นี่ เปิดปรับลอตเตอรี่ตรอพักนี้ยิ่งได้พัฒนากว่านี้นี่ บ้านเล็กเอ้ยก็ปรับห้องนี่นี่นี่
หน่อย
นี่ โอ้ พริบตาเดียวเลยแกมาอยู่แป๊บเดียวนี่เจริญไปหมดเลย อู้ อลังการงานสร้างครับ
ใครจะคิดว่าตรงนี้จะเจริญใช่ไหม
นี่ ครับ โอ้
คุณเกิดมาไรจะ40 50แล้วยัง เนี่ยมาแป๊บเดียว
มาแป๊บเดียวมาเปิดไม่ถึงปีเลยแป๊บ
เลย
คลิปนี้บริคลิปปนนี้เฮ้ยนี่
เอา
เกะกะเกิดด้วยกันสวัสดีครับผมนี่
จิบกะจิบกะ
บริการเกิดเจี๊ยเจิดเกิดเจี๊ยที่รูปกะโลที่เด้อ